หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลโทบุญสิน พาดกลาง แม่ทัพภาคที่สองเปิดเผยว่าไม่มีผู้นำที่ดีคนไหนอยากให้ลูกน้องเข้าห้ำหั่นให้เกิดการสูญเสีย ข้อเท็จจริงคือเราเข้าเจรจาไม่ได้เข้าตี ถ้าเข้าตีคงไม่หยุดอยู่เท่านี้ พี่น้องทั้งสองประเทศก็เป็นเครือญาติกัน ถ้าทหารต้องทำหน้าที่ก็พร้อมอยู่แล้ว วันนี้พรุ่งนี้ก็พร้อม ในขณะเดียวกัน หน่วยเฉพาะกิจกองพันทหารราบยานเกราะ หลังจากที่ได้ดำเนินการเคลื่อนย้ายกำลังพล อาวุธยุทโธปกรณ์เข้าสู่ที่รวมพล บริเวณกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่หนึ่งสองหก ตำบลป่าไร่ อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว เพื่อเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นในพื้นที่ชายแดน และสร้างความเชื่อมั่นในการปกป้องประเทศชาติ จากรายงานวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไทยจ่อปิด สิบหก ด่านชายแดนไทยกัมพูชา จากเหตุการณ์ที่ยังมีความตึงเครียดในการรุกล้ำอาณาเขตไทยของทหารฝ่ายกัมพูชา และเพื่อลดการกระทบกระทั่งของประชาชนทั้งสองฝ่ายที่มีการปลุกกระแสในโซเชียลมีเดีย ล่าสุดมีรายงานจากหน่วยงานความมั่นคงว่า เตรียมประกาศปิดด่านตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งประกอบด้วยจุดผ่านด่านถาวร หก แห่ง และจุดผ่อนปรน สิบ แห่ง ทางด้านหน่วยงานความมั่นคงของไทย ตระหนักถึงความปลอดภัยของประชาชนตามแนวชายแดน จึงได้เรียกประชุมอย่างเร่งด่วนในการเตรียมปิดด่านทั้งหมด ส่วนจุดผ่อนปรนเพื่อการท่องเที่ยว ช่องทางขึ้นเขาพระวิหาร อำเภอกันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษ และจุดผ่อนปรนตาเมือนทม อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ ก็อยู่ในการประชุมเพื่อปิดเช่นกัน แต่ถึงอย่างไรก็ตาม มีการเปิดเผยว่าสิ่งนี้อยู่ในแผนปฏิบัติ หากสถานการณ์ไม่มีความปลอดภัยกับประชาชน เราสามารถดำเนินการในเรื่องนี้ได้ แต่ตอนนี้ทุกด่านยังเปิดปกติ นอกจากนี้สื่อท้องถิ่นกัมพูชายังโพสต์เชิญชวน งดซื้อสินค้าของไทยทุกชนิดเพื่อเป็นการตอบโต้ หวังกระทบรายได้คนไทยจากสินค้าที่นำเข้าไปขายในเขมร แต่สิ่งนี้ขัดกับความเป็นจริงอย่างสิ้นเชิง โดยเฉพาะล่าสุดทหารกัมพูชา รองผู้บังคับการกองทัพภาคที่หนึ่ง ได้มอบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจำนวนหนึ่งร้อยลัง ซึ่งประกอบด้วยมาม่ารสต้มยำน้ำข้น และยำยำรสหมูสับ ซึ่งเป็นสินค้าจากประเทศไทย ให้แก่พันเอกด้วงสำเนียง ผู้บังคับการกองพันทหารราบที่เจ็ด เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับกำลังพลทหารกัมพูชา บริเวณชายแดนกัมพูชาไทยอีกด้วย ความดุเดือดถูกสะสมในช่วงสองวันที่ผ่านมา หลังช่วงดึกของวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สมเด็จฮุนเซนแห่งกัมพูชาตอบโต้คนไทยเดือด หลังประกาศชัดไม่ถอนกำลังออกจากพื้นที่ชายแดนเด็ดขาด โดยโพสต์ข้อความต่อว่าคนไทยไว้ดังนี้ ใน เฟซบุ๊ก ของผม ผมถูกกลุ่มหัวรุนแรงชาวไทยดูหมิ่น โดยกลุ่มคนเหล่านี้ต้องการทำลายความสัมพันธ์อันดีระหว่างรัฐบาลกับประชาชนของทั้งสองประเทศ คือกัมพูชาและไทย และต้องการยุยงให้เกิดการสู้รบระหว่างกองทัพของทั้งสองประเทศ นอกจากนี้ยังมีชาวไทยบางส่วนที่ต้องการให้กัมพูชาถอนทหารออกจากพื้นที่ที่กองทัพกัมพูชาประจำการอยู่ เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้หลงลืมประวัติศาสตร์ ผมขอชี้แจงสามประเด็นดังนี้ หนึ่ง พื้นที่สามเหลี่ยมมรกตนี้เป็นดินแดนของกัมพูชา และกองทัพกัมพูชาประจำการมาตั้งแต่ก่อนข้อตกลงปารีส กล่าวคือก่อนบันทึกความเข้าใจปี สองพัน ประมาณ สิบสาม หรือ สิบสี่ ปี องค์กรบริหารการเปลี่ยนผ่านของสหประชาชาติในกัมพูชาอาจให้การพยานได้ และหากยังไม่ชัดเจน กัมพูชาและไทยสามารถตกลงนำเรื่องนี้ พร้อมแผนที่อย่างเป็นทางการที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ ไม่ใช่แผนที่ที่โจรวาดขึ้นเพื่อขโมยที่ดิน เพื่อขึ้นสู่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศในกรุงเฮกเพื่อยุติเรื่องนี้ แทนที่จะนั่งพ่นควันเฉยๆ และเพื่อความสุขและความสามัคคีของคนรุ่นต่อไป เพื่อที่สิ่งเดียวกันนี้จะไม่เกิดขึ้นอีก สอง ภาพถ่ายไม่กี่ภาพที่ฉันและภรรยา รวมถึงเพื่อนร่วมคณะ ถ่ายไว้บริเวณนั้นเมื่อกว่า สิบห้า ปีที่แล้ว เป็นหลักฐานชัดเจนยิ่งขึ้นว่าบริเวณดังกล่าว เป็นพื้นที่ของกัมพูชา ฉันไม่สามารถสวมเครื่องแบบทหารไปถ่ายรูปในดินแดนไทย หรือลาวในบริเวณนั้นได้ และ สาม กัมพูชาไม่สามารถถอนทหารออกจากดินแดนของตน ตามคำขอของฝ่ายไทยได้ นี่คือกฎที่อดีตนายกรัฐมนตรี อภิสิทธิ์เวชชาชีวะของไทย บอกกับผมต่อหน้าประธานาธิบดีอินโดนีเซีย ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยขอให้ทั้งสองฝ่าย ถอนทหารออกจากพื้นที่ปราสาทพระวิหาร ผมบอกกับอภิสิทธิ์ว่า ผมถอนทหารออกจากดินแดนของตนเองไม่ได้ แต่ท่านต้องถอนทหารที่รุกรานของท่านออกไปโดยไม่มีเงื่อนไข เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงสามวันที่ผ่านมา เป็นการซ้ำรอยกลอุบายในการยึดครองดินแดนของกัมพูชา โดยผู้บังคับบัญชาระดับล่าง ด้วยการสนับสนุนของกลุ่มหัวรุนแรงไทย ทางด้านนายภูมิธรรมเผย เจ บี ซี ไทยกัมพูชาเร่งประชุม ปักปันเขตแดนเร็วๆนี้ พร้อมยืนยันว่าตอนนี้สถานการณ์คลี่คลาย ไทยและกัมพูชายังไม่มีปัญหาอะไร ลั่น เรายึดหลักการไม่เผชิญหน้า และเร่งหาข้อสรุปอย่างสันติอย่างเพื่อนบ้าน ยันไทยกัมพูชาพูดคุยกันตลอดและมีโอกาสพบกัน เพราะมีการประชุมอีกหลายวง ติดตามความคืบหน้าสถานการณ์ต่อไปจะเป็นเช่นไร ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมแชร์คอมเมนต์ และกดติดตามช่อง Amazing ASEAN เพื่อเป็นกำลังใจ และทันต่อการอัปเดตข่าวสาร